สวัสดีครับ ข้อความนี้ผมลงใน Facebook ของผม ไม่ถึง 5 นาที พี่น้องทั้งหลายบางท่านที่ไม่เห็นด้วยก็เริ่มดราม่ากันแล้วนะครับ ผมขอออกตัวก่อนว่าผมก็พูดในฐานะคนไทยคนหนึ่ง ผมไม่ได้พูดแทน ทหาร ผมไม่ได้พูดแทนรัฐบาล และผมไม่ได้พูดแทนใคร แต่ผมพูดแทนในฐานะ ประชาชนคนไทยคนหนึ่งนั่นเองนะครับ การแสดงออกของประชาชนคนไทยทุกคนย่อมมีความรู้สึก ที่เปราะบางต่อ วิกฤตการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น แต่ความรู้สึก ต่างๆนานาก็ไม่แตกต่างกันกับพี่น้องหลายๆคนนะครับ นั่นก็คือรู้สึกเศร้าสลด ต่อความหายนะ นั่นก็คือการเสียชีวิตของพี่น้องทหาร การเสียชีวิตของพี่น้องประชาชน การ อพยพจากพื้นที่ภูมิลำเนาทำมาหากินไปอยู่ในที่ปลอดภัย สร้างความเดือดร้อน ซึ่งวันนี้เป็นระยะเวลาค่อนข้างจะยืดเยื้อยาวนาน และเป็นระยะเวลาที่กำลังทำหากินในการทำไร่ทำนาของพี่น้องตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานั่นเอง เพราะฉะนั้นผมลง ข้อความที่ผมลงใน Facebook นั้นไม่ถึง5 นาที พี่น้องที่มีความเห็นไม่ตรงกับผมก็เริ่มดราม่าอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดผมก็มีสิทธิ์พูดนะครับ ผมรักประเทศไทยไม่น้อยกว่าพี่น้องทุกคนรักนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเป็นการแสดงความรู้สึก ในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเช่นเดียวกับท่าน ท่านไม่เห็นด้วยไม่เป็นไร ผมยอมถูกด่า ผมยอมถูกดราม่า จากเนื่องจากความรู้สึกของผมที่มีต่อประเทศชาติที่ไม่แตกต่างกับพี่น้องหลายคนในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ครับการที่ผม มีข้อความเช่นนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ การที่บอกว่ารัฐบาลเหมือนเด็กเลี้ยงแกะนั้น จากบทความสัมภาษณ์หรือ บทความที่อดีตนายกรัฐมนตรี ของไทยนะครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะครับ บอกว่า แนวชายแดนของไทยกัมพูชานั้น นะครับ มีพื้นที่ซับซ้อนมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ซับซ้อนที่เป็นพื้นป่าก็ปล่อยไว้ตามเดิมนะครับ ส่วนพื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนนะครับ แต่มีทรัพยากรธรรมชาติ ก็มาทำประโยชน์ร่วมกันนั้นก็คือ 50-50 นะครับ ตรงนี้เราก็สงสัยเหลือเกินว่าดั้งเดิมไม่เคยกล่าวถึงว่าพื้นที่ซับซ้อน ผมขอกล่าวถึงแผนที่ประเทศไทยที่ต่างยึดถือ1ต่อ 200,000 กับ1ต่อ 50,000 นะครับ ถ้า1ต่อ 50,000 นั้น พื้นที่แบ่งเขตของชายแดนจะอยู่บนสันปันน้ำพอดี นั้นก็คือลงตัวตามที่ประเทศไทยยึดถือนะครับ แต่ในกรณีที่กัมพูชายึดถือแผนที่1ต่อ 200,000 นั้น เมื่อวางทับกันแล้วทำให้เกิดนะครับเขาเรียกว่าเกิดกัดเหลื่อม หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า overlap กันนะครับคาบออกมาทางเส้นแนวชายแดนของไทย นั้นทำให้พื้นที่ ขยายออกมามากขึ้นนะครับ ซึ่งอยากจะบอกว่าถ้าเราใช้ดินสอปลายแหลมขีดตามแนวตะเข็บชายแดนตามแผนที่1:50,000 ก็จะตรงสันปันน้ำพอดี แต่ถ้าเราใช้แผนที่1:200,000 นั้นใช่กับเราใช้ปากกาเมจิกนะครับที่ปากป้านและขีดตามแนวตะเข็บออกมา เพราะฉะนั้นทำให้แนวตะเข็บชายแดนที่ไทยเคยถือปฏิบัติมานั้นเป็นเส้นหนา เพราะฉะนั้นจะเกิดการขยายพื้นที่ออกไปทับพื้นที่ประเทศไทยมากขึ้นออกมาอีก200 เมตรหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นในตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา นี้คือที่มาที่ไปที่ก่อให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2554 หลังการปะทะมีการเจรจากัน แล้วก็มีการตกลงทำ MOU 43 และ MOU 44 โดยอดีตนายกรัฐมนตรีนั่นเอง เพราะฉะนั้นทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นคำกล่าวของอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งกล่าวว่า พื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนที่เป็นพื้นป่าก็ปล่อยไปตามเดิม พื้นที่ใดที่เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติก็มาใช้ประโยชน์ร่วมกันในพื้นที่ทับซ้อนนั้นนะครับ 50-50 เพราะฉะนั้นดั้งเดิมถ้าดูอย่างชัดเจนประวัติศาสตร์ที่ ประเทศไทยทำไว้กับประเทศฝรั่งเศสนั้นจะไม่ได้กล่าวถึงพื้นที่ทับซ้อน เพราะฉะนั้นบริเวณรอบเกาะกูดก็เป็นของไทยโดยแท้จริง ไม่เชื่อไปเปิดดูข้อตกลงระหว่างไทยฝรั่งเศสอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้การที่รัฐบาลออกมาพูดเช่นนี้ทำให้ประชาชนพี่น้องทั้งหลายรู้สึกไม่สบายใจ ผมเองก็แสดงความรู้สึกเป็นการส่วนตัวว่าการที่รัฐบาลไทยไม่พูดความจริงในขณะนี้ก็เหมือนเด็กเลี้ยงแกะนะครับ เพราะ รัฐบาลไทยชุดนี้น่าจะมีผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างไทยกัมพูชาที่เคยตกลงกันไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้น ผู้มีอำนาจในรัฐบาลน่าจะมีผลประโยชน์หรือไปลงทุนมหาศาลในประเทศกัมพูชา เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ตรงนั้นจึงเกิดขึ้น การที่ไม่ประสงค์ที่จะให้ไทยกับกัมพูชามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนั้นถูกต้อง แต่การที่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหมือนพูดอะไรออกมาสัมภาษณ์คำพูดออกมาเหมือนคอยปกป้อง ให้กับประเทศกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา หรือคอยแก้ตัวให้กับประเทศกัมพูชาอยู่ตลอดเวลา นั้นคือที่มาที่ไปในความรู้สึกของผมว่า รัฐบาลนี้เหมือนเด็กเลี้ยงแกะ เพราะประชาชนถ้าประชาชนยังหลับหูหลับตาเชื่อสิ่งเหล่านี้ หรือ ไม่ ให้ความสำคัญในคำกล่าวเช่นนี้นะครับทำให้ประชาชนนี้ ถูกปิดหูปิดตานะครับเพราะฉะนั้นการถูกปิดหูปิดตานั้นที่ผมกล่าวว่ารัฐบาลไทยเหมือนเด็กเลี้ยงแกะประชาชนเหมือนแกะประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนที่ไม่ภาษีภาษาอะไรเลยนะครับส่วนที่คนที่รู้ภาษีภาษาก็ ไม่กล้าออกมาพูดเพราะกลัวอำนาจทางการเมืองนะครับแต่ผมเองที่มาพูดเช่นนี้ผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้การรัฐบาลไม่พูดความจริงออกมานั้นทำดูเหมือนประหนึ่งว่าเด็กเลี้ยงแกะเพราะฉะนั้นการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาที่ก่อให้เกิดการสูญเสียมหาศาลผมเศร้าสลดใจเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนที่เสียชีวิตและอพยพจากพื้นที่ภูมิลำเนาทำมาหากินในฤดูทำนาไปอยู่ในที่ปลอดภัยและเศร้าสลดกับการพี่น้องทหารที่เสียชีวิตแล้วก็สู้รบอย่างสุดกำลังแล้วก็ ทำได้ไม่เต็มที่นั้นก็ดูเหมือน กองทัพหรือฝ่ายความมั่นคงที่กำลังปกป้องอธิปไตยของไทยนี้ ขาดเอกภาพนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้ผมจึงกล่าวได้ว่ารัฐบาลเหมือนเด็กเลี้ยงแกะประชาชนคือแกะผู้ได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวงนั่นเองส่วนกองทัพที่ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นั้นก็คือขาดเอกภาพเพราะฉะนั้นในฐานะกองทัพที่ปกป้องอธิปไตยรักษาพื้นแผ่นดินไทยไว้ให้คงอยู่นั้น จึงถือว่าเป็นผู้ปกป้องประชาชนคนไทยนั่นเองนะครับ ดังนั้นที่ว่า สมเด็จฮุนเซนหันทิ้งจีนหรือว่าคบทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาและหันไปพึ่งสหรัฐอเมริกาดังที่ปรากฏ ในขณะนี้นั้นจริงนะครับไม่ใช่เรื่องโกหกเพราะฉะนั้นการหันไปพึ่งผู้มีอำนาจหรือมหาอำนาจในเวทีโลกนั้นดึงมหาอำนาจให้มาเผชิญหน้ากันในภาคพื้นเอเชีย แปซิฟิกนั้นเป็นเกมการเดินหมากของสมเด็จฮุนเซนนะครับแต่ทิศทางต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นการกล่าวที่ว่า กัมพูชาเหมือนจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นะครับแอบอิงราชสีห์ราชสีห์ในที่นี้ก็จีนสหรัฐอเมริกาและมหาอำนาจอื่นๆไม่ว่าออสเตรเลียอินเดียฝรั่งเศสหรือ มหาอำนาจขนาดกลางในยุโรปนั่นเองนะครับกรณีที่ผมกล่าวเช่นนี้ในกรณี เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับ ยูเครนนั้น ท่าทีของประเทศกัมพูชาได้แสดงออกมาอย่างชัดเจนต่อเวทีการปะทะกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่า เห็นด้วยกับการปฏิบัติของยูเครนที่ มีต่อประเทศรัสเซียทำให้เป็นที่ชอบอกชอบใจของประชาคมยุโรปอย่างมากนั้นเป็นการเดินเกมของ ประเทศกัมพูชานั้นก็คือการ แอบอิงก็คือเจ้าเล่ห์แอบอิงบารมีราชสีห์นั้นก็คือจีนสหรัฐและมหาอำนาจในยุโรปนั่นเองนะครับ และผมอยากจะพี่น้องชาวไทยจงตื่นเถิดชาวไทยพี่น้องทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในเวทีการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชานี้ไม่ได้อยู่จุดยืนอยู่แค่นี้แต่มี มหาอำนาจโลกเข้ามาร่วมในวงในเวทีนี้ด้วยเพราะฉะนั้นที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้การที่ผมพูดเช่นนี้เป็นการแสดงความรู้สึกส่วนตัว ซึ่งผมเองก็รักประเทศไทยไม่แพ้กับพี่น้องทั้งหลายที่กำลังดราม่าผมอยู่ ในขณะนี้ผมไม่ได้โจมตีรัฐบาลผมไม่ได้โจมตีฝ่ายทหารและผมไม่ได้ด้อยค่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสิ้นนะครับผมเองแสดงความรู้สึกนึกคิดเป็นการส่วนตัวเท่านั้นผมยอมให้ดราม่าผมยอมให้ถูกด่านะครับ ดังนั้นในกรณีเช่นนี้ในสถานการณ์เช่นนี้ ความรู้สึก ผมกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนก็ไม่ต่างกันนะครับ การที่ผมกล่าวว่ารัฐบาลไทยเหมือนเด็กเลี้ยงแกะนะครับประชาชนก็คือแกะและทหารก็คือผู้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยนะครับนั่นก็คือผมเชื่อว่า ใน เวทีของการ สนทนาในขณะนี้เป็นที่รับรู้ว่าประเทศไทยไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน3ส่วนด้วยกันนั่นก็คือฝ่ายรัฐบาล 2 ฝ่ายความมั่นคง 3 ฝ่ายทหาร เพราะฉะนั้นผมถือว่าทั้ง3ฝ่ายนี้ไม่ได้ เดินทางไปในเนื้อหาเดียวกัน เมื่อเปรียบเทียบกับฝ่ายกัมพูชา ฝ่ายกัมพูชานั้นมีเอกภาพในการปฏิบัติการไม่ว่าสื่อไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่าโฆษกของกระทรวงกลาโหมหรือไม่ว่าการเดิน ของนายกรัฐมนตรี ฮุนมาเน็ต และสมเด็จฮุนเซนและฝ่ายทหารนั้นก็คือกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเขาเดินไปในทิศทางเดียวกันอย่างเหนียวแน่นและสอดคล้องกัน ดังนั้นการปรากฏออกมาบนเวทีโลกนั้นก็คือเรียกว่า สงครามข้อมูลข่าวสารนั้นที่เหนือกว่าไทยมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ การ เดินเกมของฝ่ายไทยที่ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้มีเนื้อหาสาระสำคัญบนเนื้อหาเดียวกันนั้นทำให้ทิศทางของการปฏิบัติต่างคนต่างทำนั่นก็คือฝ่ายทหารทำงานไปอย่างไร้เอกภาพส่วนฝ่าย ฝ่ายความมั่นคงนั้นก็ผสมระหว่างรัฐบาลกับฝ่ายทหารนะครับ และในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลก็เดินไปอีกทิศทางหนึ่ง นั่นก็คือเข้าใจว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ นั้นทำไมรัฐบาลจึงสงวนท่าทีไม่ว่าการให้สัมภาษณ์ใดๆ ดูเหมือนจะอ้ำอึ้ง ไม่โปร่งใสในความรู้สึกของพี่น้องประชาชน การที่ผมแสดงความรู้สึกออกมาเช่นนี้เป็นการแสดงความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอออกตัวว่าผมแสดงความรู้สึกในฐานะคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ จงหยุดดราม่าผมเถอะครับ เปิดหูเปิดตาแล้วก็ฟังรอบด้าน เปิดทำใจให้กว้าง ฟังรอบด้าน แม้แต่ตัวเล็กๆอย่างผมที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเช่นนี้ยังถูกดราม่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมแสดงความรู้สึกในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะครับ เป็นความรู้สึกส่วนตัวครับ ผมไม่ได้ทำเพื่อใครครับ